สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะ วันนี้จะมีมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านบริหารธุรกิจของประเทศจีนมาให้ทุกคนรับฟังกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคจีนนะคะ แล้วก็มีมหาลัยหนึ่งที่มีภาคอินเตอร์อยู่ค่ะ มหาลัยแรกนะคะก็คือชิงหวาต้าเฉวยนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่งนะคะ ถ้าภาคจีนเนี่ยก็เขาจะรับนักเรียนที่ HSK 5 หรือ HSK 6 นะคะ แต่ละส่วนต้องมี 60 คะแนนขึ้นไป ถ้านักเรียนที่มีแค่ HSK 4 เนี่ยก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะคะ แต่เขามีบังคับว่าต้องสอบผ่าน HSK 5 ภายในปีแรกนะคะ มหาลัยที่ 2 นะคะก็คือมหาลัยปักกิ่งค่ะ มหาลัยนี้นะคะต้องมี HSK 6 210 คะแนนขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีก็สามารถเลือก choice ที่จะสอบเข้าได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากสอบเข้านะคะ ต้องมี HSK 6 210 คะแนนบวกกับคะแนนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น A level IB SAT หรือ ACT ก็ได้ค่ะ มหาลัยที่ 3 นะคะก็คือช่างไห่เจาทงต้าเฉวยนะคะช่างไห่เจาทงเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้เนาะ นักเรียนเนี่ยจะต้องมีคะแนน HSK 5 200 คะแนนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ part เขียนเนี่ยต้องมี 60 คะแนนขึ้นไปค่ะ หรือว่า HSK 6 180 คะแนนขึ้นไปก็ได้นะคะ แน่นอนแล้วก็คือว่าส่วนภาคเขียนเนี่ยก็ต้องมี 60 คะแนนขึ้นไปค่ะ มหาลัยที่ 4 นะคะก็คือฟูตันตาเฉวยนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะต้องมี HSK 5 240 คะแนนขึ้นไป หรือว่า HSK 6 180 คะแนนขึ้นไปค่ะ มหาลัยสุดท้ายนะคะก็คือเจ้อเจียง University นะคะ มหาลัยนี้ตั้งอยู่ในเมืองหางโจวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นบริหารภาคจีนเนี่ยนักเรียนจะต้องมี HSK 6 180 คะแนนขึ้นไปนะคะ ส่วนภาคอินเตอร์ของเขานะคะจะชื่อสาขา Global Communication and Management นะคะ ก็ต้องมีคะแนน IELTS 6 คะแนนขึ้นไปนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย